กราบสบายดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาสิมีเรื่องสิมาเว้ากับพี่น้อง <laughs> สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เรื่องอันอิหยังเนาะ สิมีหยังเนาะ เรื่องอันนั้น เด็กบ้านนอกบ่เคยนั่งเครื่องบินนะจ๊ะ <laughs> ตอนอันนั้น มัดเตเต ตอนอันนั้น ตอนยังน้อยเนาะจ้ะเนาะ บ่เคยเห็นเครื่องบิน แล้วก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ เป็นเด็กบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เวลาไปหาเขียดหากบนี่ อันนั้นได้ยินเสียงเครื่องบินน่ะจ้ะ ได้ยินเสียงยนต์เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ภาษาลาวก็ว่ายนต์ ภาษาไทยก็บอกว่าเครื่องบินเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ไปหาเขียดหากบ จากนั้นไปหาเขียดหากบเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินเสียงเครื่องบินเนาะ ได้ยินเสียงเครื่องบิน ตุ๊ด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 มานี่ ฟ้าวแล่น <laughs> ฟ้าวแล่นไปลี้พี่น้อง ย้านเครื่องบิน ย้านเครื่องบินจับเอาเด็กน้อยไปขายว่าซั่น แล้วเวลาได้ยินเสียงเครื่องบินมานี่ก็รีบไปลี้อยู่ในพุ่มไม้ หรือว่าอันนั้นนอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้นพี่น้อง นอนลงกับพื้นเพื่อแบบว่าเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดตีตายว่าซั่น